มาสนุกกันต่อกับซีรีส์วิวาห์ปฐพีจากบ้านวาทินวานิชค่ะ หลังจากเปิดเรื่องมาให้เห็นปมหลักสำคัญของฝั่งคนดีคนร้ายไปแล้ว คืนนี้ศึกยกต่อไปกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วค่ะ โดยเฉพาะคู่ชกระหว่างพี่ดินกับวสุที่เป็นคู่ปรับกันมาตั้งแต่เด็ก ยิ่งพอมีเรื่องน้องโรสเข้ามาเกี่ยวข้อง ทั้งคู่ยิ่งต้องทำคะแนนกันยกใหญ่แบบไม่มีใครยอมใคร ซึ่งคืนนี้ฝั่งวสุลุยหนักหอบดอกไม้ช่อใหญ่มอบให้เป็นของขวัญต้อนรับการกลับมาของน้องโรสน็อต ณัฐสิทธิ์บอกเลยว่าตัวละครนี้แสดงออกชัดเจนมาก ถ้าอยากได้ก็ต้องได้ แต่ด่านนี้บอกเลยว่าไม่ง่ายอย่างที่คิดนะคะ
วสุเนี่ยก็คือหลังจากรู้ว่าคุณโรสเนี่ยน้องโรสเนี่ยกลับมานะครับก็เลยพยายามที่จะตามหาเพื่อที่จะต้องแต่งงานกับเขาให้ได้ ดินขวางอยู่นั่นน่ะไม่รู้เป็นอะไรขวางตลอดเลยนะครับ ทุกครั้งที่เราจะมาหาน้องโรสเนี่ยขนาดออกมาจากหลังคัดแล้วนะเห็นหน้าดินแล้วยังโมโหอยู่เลยครับ ไม่ได้เลยปี๊ดปี๊ดเห็นแล้วปี๊ดเลย เขาเรียกว่านะเป็นลิ้นกับฟันใช่ไหมไม่ได้เลย
ค่ะตอนนี้วสุกำลังรื้อบ้านน้องโรสอยู่นะคะ เขาไม่รู้ว่าน้องโรสแอบมาสัมภาษณ์อยู่ตรงนี้ <laughs> ก็ค่อยๆพัฒนา เพราะว่ามันมีโอกาสที่แบบได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น ฝากทุกคนติดตามนะคะ Four Element บ้านวาทินวานิชตอนวิวาห์ปฐพีนะคะ ว่าพี่ดินจะสามารถทำภารกิจที่ลุกที่ฝากฝังไว้ได้สำเร็จหรือไม่
ใครอยู่ทีมใครให้กำลังใจกันต่อคืนนี้หลังจบเส้นทางบันเทิงค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ